คลินิกแพทย์พื้นบ้านของคุณหมอ หมอแตงนะคะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังน้อนี่นะคะ นี่นะคะกำลังกวนเคี่ยวแบบได้ที่เลยนะคะ
ดำดีไหม
โอ้เดือมดีมากนะคะ กำลังเทเลยนะคะ นี่
อันนี้ยาทาแก้โรคผิวหนังต่างๆ โรคผิวหนังผื่นคันภูมิแพ้งูสวัสดเริ่มโรคผิวหนังกากเกลื่อนเลื้อนกวาง ขี้ทูดกุดถังอยู่ในนี้
นี่นะคะเคี่ยวยาแบบเข้มข้นนะคะ เคี่ยวทั้งวัน กว่าสิได้ตัวยาเข้มข้นขนาดนี้นะคะ ใส่ยาหมอใหญ่นะคะ นี่นะคะ ทำแบบสะอาดสะอ้าน
แต่ว่าแมงวันลายไปหน่อยได้ไหมนี่
อันนั้นมาโดยบ่ได้นัดหมายนะ
มีวิธีการทำนะ เราทำอย่างนี้แล้วอันนี้คือขี้ผึ้งเนี่ย ถ้ามันร้อนเนี่ยมันก็จะ คงสภาพเป็นน้ำนี่ที่มันหกลงมานี่ปุ๊บ แข็งเป็นก้อนแล้วนะ
ขนาดนี้พอดีหรือยังคะพอดีไป
นี่พอดีเลยเวลาเราไปทาก็จะพอดี
อ๋อนี่เป็นครีมๆแบบนี้นะคะขี้ผึ้งต้องได้แบบนี้นะคะนี่ตอนกวนนี่จะเป็นน้ำเราใส่ขี้ผึ้งไปแล้วนะคะโอ้ยว่าสิเว้าเล่า ลืม
ขี้ผึ้งแท้เนี่ย
นี่นะคะขี้ผึ้งต้องขี้ผึ้งแท้นะคะ
สรรพคุณของขี้ผึ้งแท้เนี่ย ก็จะมีอยู่ในเภสัชกรรมที่เขียนบอกว่ารักษาบาดแผล ต่างๆแม้แต่น้ำผึ้ง เห็นไหมเขาไปทา แผลพวกที่เป็นเบาหวานมันก็หาย ขี้ผึ้งก็ไม่ได้น้อยหน้า ขี้ผึ้งก็รักษาบาดแผลได้เหมือนกัน
นี่นะคะ แล้ววิธีการใส่นะคะ ถ้าใช้ขี้ผึ้งตัวเดียวใช่ไหมคะถ้าเป็นคันข้างนอกแผลภายนอกหรือยังไงหมอ
อันนี้เรามาผสมปรุงเป็นตำรับเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าไม่มีอะไรจริงๆเลยในบ้านเนี่ยมีขี้ผึ้งอยู่เนี่ยเราก็มาทาได้เลย ขี้ผึ้ง เห็นไหมเขามาทำเป็นนวด ไว้ทาปากตอนปากแตกเห็นไหมมันจะสมานพวกแผล พวกตีนแตกปากแตก อยู่ในฤดูหนาวเนี่ยมันจะแตกระแหงอย่างเงี้ยมันก็ จะรักษาธาตุดินให้คงสภาพเนาะขี้ผึ้งเป็นตัวประสาน เนื้อ ประสาน ผิวหนัง สรรพคุณก็ดีหลายอย่าง
นี่นะคะสำหรับคนที่เป็นแผลเรื้อรังแผลเปื่อยแผลล่ามใส่ได้นะคะขี้ผึ้งตัวนี้นะคะ บรรจงทำอย่างดีนะ สำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินนะคะเดี๋ยวมาดูมาเบิงโรคสะเก็ดเงินนะคะนอกจากใส่ขี้ผึ้งนะคะหมอเพิ่นก็สิจัดชุดหนึ่งขี้ผึ้ง สองนะคะ สองที่ใส่ไปน้ำกันก็คือยาตัวนี้นะคะ ยาห้ารากนะคะยาหารากนี่ เอาก็สิเอา1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะไปผสมกับ น้ำมะพร้าวนะคะ กินมื้อละหน่วยนะคะ แล้วก็จะมีชุดที่จัดอีกอันนึงก็คือนี่นะคะ ยา ขับน้ำเหลืองเสียนะคะนี่ต้องกิน3ชุดนี่นะคะสำหรับคนเป็นโรคผิวหนังต่างๆทุกชนิดนะคะ นี่นะคะ มันก็สิช่วยได้นะคะเรื่องน้ำเหลืองเสียนะคะ หรือว่าโรคผิวหนังต่างๆที่เป็นเรื้อรังมาก แล้วสำหรับคนที่เป็นโรคผิวหนังต่างๆนะคะแนวคาร่ำมีบ่หมอ
สำคัญแฮงเด้อ สำคัญมากในเรื่อง โอ้ยกินยาแล้ว ทำไมไม่ดี หมอไม่เก่ง ไม่ใช่หมอไม่เก่งคนป่วยนั่นไม่เก่งไม่เก่งยังไงก็ไม่เก่งเรื่อง อดใจตัวเองที่จะไม่ให้กินอาหารแสลงอาหารแสลงนี่ก็คืออาหารของโลกเนาะ อาหารของโลกมีอะไรบ้าง สำหรับพวกที่เป็นบาดแผล ฝีหนองสะเก็ดเงินพวกโรคผิวหนังต่างๆก็คือของเปรี้ยว ของเปรี้ยวของ มันพวกผัดผัดทอดทอดนี่ ยิ่งกินยิ่งแสลงกับแผล แต่ทาภายนอกดีแต่กินเข้าไปข้างในไม่ถูกกัน ทีนี้
ของหมักของดอง
ของหมักของดอง ของหมักของดองมีอะไรบ้างบางคนจะเข้าใจว่า นมเปรี้ยวโยเกิร์ตกินได้ไหม อ้าวพวกนั้นแหละของหมักของดอง คือของข้ามคืนเนี่ย ไม่ควรกิน มันจะเกิดเชื้อตัวแบคทีเรียจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ย เพราะตัวพวกนี้เนี่ย จะเข้าไปกินเนื้อตาย เนื้อตาย ในร่างกายเราเนี่ย มันก็จะคันเนาะ ทีนี้ถ้า เราไม่กินอาหารแสลงแล้วทายาไปแล้ว อ้าว มันไม่ดี ก็แสดงว่าธาตุเรายังร้อนมากอยู่แล้วก็สามารถเพิ่ม พวกผักสดกินเยอะๆเข้าไป มันก็จะ ค่อยๆดีขึ้นน่ะ ดีขึ้นเป็นลำดับอย่าใจร้อนนะรักษาแบบสมุนไพรเนี่ย บางคน ใช้แล้วอยากให้มันหายเร็วๆใช้ปุ๊บก็โอ๊ยไม่ถูกไม่หาย แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยนี่จะทำให้ คนป่วยเสียเงินโดยใช่เหตุ แล้วก็ยิ่งถ้าไปเจอ ประเภทหมอที่ จัดหนักเราก็จะเสียเงินเพราะเรื่องพวกนี้เยอะเคยมีคนที่มาหาหมอแตงเนี่ย บอกว่า หนูเนี่ยเสียเงินกับการซื้อยามากินเนี่ยหมดเป็นปีละเป็นแสนๆ อ้าวแล้วหมอแตงส่งไปให้ ประมาณไม่ถึง700 800เนี่ย ดีขึ้นไหมเขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตได้ ปกติแล้ว พอมองเผินๆไม่เห็นไม่เจอร่องรอยของสะเก็ดเงินแต่ถ้าสังเกตจริงๆมันก็จะเห็นอยู่ ก็กินไป จนกว่ามันจะหายเนาะ อย่าใจร้อนโรคนี้ใจร้อนไม่ได้
นี่นะคะคำแนะนำของหมอนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้แน่นะคะ ช่องพ่อหมอกับแม่มดนะคะ นี่คือคลินิกใหม่ของพ่อหมอนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้นำเด้อไปแล้วมื้ออื่นสิมีคลิปหยังมาลงให้รอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ